สวัสดีครับหมอทีมนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ 3 เคล็ดลับในการจัดการความกังวลเรื่องลดความอ้วน เพื่อนๆหลายๆคนกำลังลดความอ้วนอยู่บางทีเวลาที่เรากำลังเริ่มปรับเปลี่ยนปรับปรุงชีวิตยังไม่เข้าที่เข้าทางมันจะเกิดความกังวลขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่ว่า อย่าพยายามห้ามที่จะคิดลบเด็ดขาดบางคนบอกว่าฉันจะไม่กังวลเรื่องลดความอ้วนอีกในสมองก็จะบอกว่าลดความอ้วนลดความอ้วน ฉันจะไม่กังวลเรื่องการกินจุกกินจิกอีกกินจุกกินจิกกินจุกสมองก็จะเป็นแบบนี้ครับดังนั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ห้ามความคิดลบแต่แหละคุณต้องรู้จักการที่ควบคุมความคิดลบของคุณเคล็ดลับข้อที่1นะครับในการที่จะสามารถควบคุม ความกังวลได้ชะงักเลยคือ resourceful หรือการที่คุณเปลี่ยนความกังวลของคุณเนี่ยให้เป็น action เปลี่ยนเรื่องความกังวลของคุณน่ะให้กลายเป็นการแก้ไขปัญหา ถ้าคุณกังวลมากๆเรื่องการออกกำลังกายลองไปหาซิว่าคนที่เขาหุ่นดีเนี่ยเขาออกกำลังกายกันอย่างไร ถ้าบางคนกังวลเรื่องการคุมอาหารนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว การคุมอาหารหลักๆเนี่ยมักจะเป็นมื้อเย็นเท่านั้นไม่ใช่ให้อดมื้อเย็นแต่มื้อเย็นเนี่ยต้องลดอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ของมันๆทอดๆลงเน้นเป็นพวกโปรตีนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพื่อไม่ให้หิวนะครับและทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มกากใยอาหารไม่ให้มีอาการท้องอืดท้องผูกใดๆดังนั้นพอคุณเปลี่ยนจากความกังวลของคุณมาหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาคุณจะเป็นคนที่สามารถควบคุมโลกใบนี้ได้คือควบคุมโลกของคุณควบคุมความคิดของเฮ้ยต่อให้ฉันกังวลฉันจะเปลี่ยนความกังวลเป็นวิธีการทุกครั้งที่ฉันกังวลฉันจะเปลี่ยนความกังวลเป็นวิธีการ แบบนี้จะ work ครับเคล็ดลับข้อที่2ก็คือ จัดการเวลาคิดลบของคุณให้เป็นตารางเวลาเลยอย่างเช่นระหว่างที่คุณกำลังเรียนอยู่ระหว่างที่คุณกำลังทำงานอยู่สมองคุณแอบกังวลเรื่องการลดความอ้วนให้คุณบอกสมองคุณเลยว่าตอนนี้ฉันจะยังไม่กังวลเรื่องนี้ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นเนี้ยเดี๋ยวฉันจะ กังวลเรื่องนี้คุณบอกสมองแบบนี้บ่อยๆครับเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเลื่อนเวลาความกังวลไปถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะครับสมองคุณจะเริ่มปรับได้ว่าเดี๋ยวฉันจะไปกังวลทุกเรื่องตอน 5 โมงถึง 6 โมงเย็นดังนั้นผมเชื่อว่าโดยเฉพาะผู้หญิง มักจะ กังวลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นผมจะไม่ห้ามคุณผู้หญิงว่าอย่ากังวลแต่ผมอยากจะบอกว่าให้เลื่อนเวลากังวลไปตอนเย็นครับ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นหรือหลังเวลาที่คุณทำงานจะได้ไม่รบกวนเวลาคุณทำงานไม่รบกวนเวลาที่คุณจำเป็นต้อง concentrate กับการทำธุรกิจหรือว่าการเรียนก็ตามเคล็ดลับข้อที่3นะครับคือโฟกัสไปที่ การจัดเวลาออกกำลังกายและเลือกอาหารเพราะว่าถ้าคุณน่ะแค่โฟกัสไปเรื่องการออกกำลังกายและเลือกอาหารแค่2อย่างนะครับคุณก็ผอมลงแหละ และคุณก็จะลดความกังวลไปได้ คนส่วนใหญ่จะกังวลว่าเมื่อไหร่ฉันจะผอมลงสักที เมื่อไหร่ฉันจะหุ่นดีสักที โอ้ถ้าฉันหุ่นดีช้าแฟนฉันจะทิ้งฉันไปไหม คือหลายคนก็จะไปกังวลกับผลลัพธ์ แต่ผมแนะนำว่าเปลี่ยนความกังวลในผลลัพธ์ไปโฟกัสกับการออกกำลังกายและการเลือกอาหาร อย่างเช่น เอ๊ะ เย็นนี้ฉันจะกินมื้อเย็นอะไรดี ก็ไปคิดเมนูมื้อเย็นที่มีโปรตีนร่วมกับผักผลไม้ search ใน Google ดูนะครับ ลองคิดดูด้วยไอเดียของตัวเองว่าฉันจะกินอะไรเย็นนี้ดี เสร็จปุ๊บเย็นนี้ฉันจะไปออกกำลังกายด้วยวิธีไหนดี พรุ่งนี้เช้าฉันต้องเตรียมอาหารตั้งแต่เย็นนี้เลยเพื่อพรุ่งนี้เช้าฉันจะได้มีอาหารสำหรับการกินตอนเช้า เพราะผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเราไม่เตรียมอาหารตอนเช้า เราจะไม่ได้กินอาหารตอนเช้าครับ เพราะคนส่วนใหญ่ตื่นมา ก็จะไม่ได้ตั้งใจตื่น เพราะไม่ได้ตั้งใจกินตอนเช้า แล้วผลสุดท้ายก็จะตื่นแค่พออาบน้ำแล้วก็ไปทำงานหรือไปเรียนได้ พอถึงเวลานอน คุณก็ต้องมาคิดว่าคุณต้องนอนกี่โมง เพื่อให้เพียงพอแล้วตื่นตอนเช้าฉันต้องตื่นกี่โมง พอตั้งเวลาปลุกเสร็จปุ๊บคุณหลับไป คุณตื่นมาตอนเช้า คุณก็ตื่นมาเพื่อหลอกร่างกายให้ผอมลงโดยการออกกำลังกายอย่างน้อย 5-15 นาที พอคุณออกกำลังกายเสร็จ คุณก็ต้องกินอาหาร เพราะต้องให้อาหารเหล่านั้นกลับมา เป็นไกลโคเจนในกล้ามเนื้อ พอคุณไปเรียนหรือไปทำงานทั้งวันนะครับ คุณก็พอถึงเวลาเที่ยงคุณก็คิดว่า เอ๊ะ เที่ยงนี้ฉันจะกินอะไรดี คุณหมอบอกว่าให้กินข้าว1จานหรือก๋วยเตี๋ยว1ชาม เสร็จปุ๊บตอนบ่ายคุณเรียนหรือคุณทำงาน พอจบตอนเย็นคุณก็กลับมาวางแผนอีกว่า เอ๊ะ มื้อเย็นนี้ฉันจะกินอะไรดี ออกกำลังกายอะไรดี แล้วมื้อเช้าพรุ่งนี้ฉันจะกินอะไรดี สมมุติถ้าคุณทำได้ทั้งวันแบบนี้ ใน1เดือนผ่านไป คุณจะแทบจะไม่ได้กังวลเรื่องการลดความอ้วนเลย เพราะคุณเปลี่ยนพลังงานความกังวล มาเป็นการโฟกัสที่การออกกำลังกายและการเลือกอาหารแล้ว คุณลองนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ เป็น3เทคนิคที่ผมใช้เองแล้วก็ได้ผล ผมเชื่อว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่กังวลในโลกนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ถ้าคุณชอบสามารถแชร์ได้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ หมอทีมสฤษดิ์ ถอนสุวรรณ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ